บทที่ 27 คุณค่า ใบหน้าของท่านอาจารย์หลินดำคล้ำอย่างกระทันหัน และสัตว์วิญญาณเพลิงที่อยู่บนไหล่ของเขาก็พองตัวเหมือน พร้อมจะกระโจนเข้าใส่แล้วปลดปล่อยเปลวไฟวิญญาณอันร้อนระอุ ลมหายใจอันร้อนแรงพ่นออกมาราวกับคลื่น สร้างความหวาดกลัวอีก ทั้งยังทำให้ผู้คนรู้สึกร้อนระอุเหมือนอยู่ในเตาไฟ ในเวลานั้นลมหายใจเพลิงจากสัตว์วิญญาณของท่านอาจารย์หลินแผ่ไปทั่วบริเวณทำให้ผู้คนในละแวกนั้น อยากจะหนีออกไปแม้ไม่สมัครใจ ผู้ใช้พลังวิญญาณระดับเงินระดับ 7 หากเขาโกรธแล้วหลักก็ไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ เจ้าสงสัยในระดับของข้าอยู่งั้นเหรอ ท่านอาจารย์หลินพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ลั่วอูเหมือนถูกบังคับโดยคลื่นความร้อน ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องถอยกลับหากเขากล้าพูดอะไรออกไปไม่ถูกใจอีกหลักก็เขาคงจะถูกเผาเป็นจุนด้วยไฟนี้ ถึงอย่างนั้นลั่วอูก็เงยหน้าขึ้นแม้ว่าเขาจะถอยห่างออกไปแต่ท่าทีของเขาก็ไม่ได้ดูอ่อนแอ ใช่ด้วยคุณภาพและคุณค่า เจ้าก็น่าจะสามารถยืนยันราคาที่แท้จริงของเม็ดยานี้ ได้ควรเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณระดับสูง แล้วตกลงเจ้าเป็นระดับไหนกันล่ะ ทุกคนแปลกใจ เขาช่างไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเอาเสียเลย ทำไมถึงกับกล้าถามถึงระดับของนักเล่นแร่แปรธาตุระดับกลางที่มีชื่อเสียงแบบนี้ได้ ยิง ดื้อด้าน นิสัยเสียทั้งสองอย่างนี้ของเขานั้นมีมากเกินไป นั่นคือคำติเตียนที่เหมาะสมกับลั่วอู อย่างไรก็ตามท่านอาจารย์หลินดูเหมือนจะได้ยินอะไรบางอย่างเขาจึงพูดขึ้นอย่างเย็นชา มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับยาเม็ดนี้ไหม แน่นอนอยู่แล้วลั่วอูพูดอย่างภาคภูมิใจ ดวงตาของท่านอาจารย์จดจ้องไปที่เม็ดยาพร้อมตั้งข้อสงสัย มันแตกต่างกันยังไงหรือเจ้านี่มันก็แค่เป็นยาวิญญาณเพื่อเสริมพลังไม่ใช่หรือไง แม้ยาจะอยู่ในระดับเดียวกันแต่มันก็มีข้อดีและข้อเสียที่ต่างกัน เม็ดยาเชียงจีที่ใช้สำหรับการรักษาและการแข็งตัวของเลือดต้องการเพียง3หินวิญญาณทำให้คนสงบและมีสมาธิ ยาจิงชินเป็นตัวยาสำหรับการปรับปรุงประสิทธิภาพการพัฒนาพลังวิญญาณราคา5หินวิญญาณ ลิงตาลเป็นยาที่สามารถเพิ่มพลังวิญญาณได้โดยตรงแต่ราคา7หินวิญญาณ ราคานี้ไม่ได้เพียงนับแค่ราคาของวัตถุดิบ แต่ยังรวมถึงความยากลำบากในการกลั่นมันด้วย นี่ก็เพียงพอแล้วที่จะแสดงให้เห็นว่าคุณค่าระหว่างยาแต่ละเม็ดอาจต่างกันมากก็ได้ ท่านอาจารย์หลินครุ่นคิดเช่นเดียวกับยาเซียนหยวน มันถือเป็นยาประเภทยารวบรวมพลังวิญญาณที่เพิ่มพลังวิญญาณได้โดยตรง ถึงกระนั้นต่อให้เป็นยารวบรวมพลังวิญญาณระดับปฐพีก็ไม่น่าจะมีราคาเกินมามากขนาดนี้ โปรดลองด้วยตัวท่านเองเถิด แม้ว่าลั่วอูจะพูดว่าโปรดแต่เขาก็ไม่ใช้น้ำเสียงที่ฟังดูแล้วสุภาพเลย ท่านอาจารย์หลินยิ้มอย่างเย็นชาและกลืนเม็ดยาเข้าไป ถึงข้าจะไม่ได้ชอบก็เถอะ แต่ข้าอยากจะเห็นว่าความมหัศจรรย์ของยาเม็ดนี้คืออะไร วิธีที่ดีที่สุดในการระบุผลของยาวิญญาณก็คือลองใช้มัน อย่างไรก็ตามท่านอาจารย์หลิน ผู้เป็นถึงนักเล่นแร่แปรธาตุระดับกลาง ที่มีประสบการณ์ช่ำชองความสามารถในการรับรู้ของเขาทำให้เขาสามารถตัดสินผลของยาเม็ดระดับต่ำและกลางส่วนใหญ่ได้ โดยไม่ต้องกินมันเข้าไป นักเล่นแร่แปรธาตุส่วนใหญ่เองก็เช่นกัน หากพวกเขาตรวจสอบโดยการทานยาเพื่อตัดสินผลของยา แสดงว่าพวกเขากำลังตั้งคำถามและสงสัยในทักษะของตัวเอง มีใครบ้างที่จะสงสัยในทักษะของตัวเอง ยาวิญญาณนั้นไหลเข้าสู่ลำคอและกลายเป็นพลังวิญญาณบริสุทธิ์ ในทันทีมันรวมเข้ากับร่างกายของท่านอาจารย์หลิน ท่านอาจารย์หลินขมวดคิ้วเล็กน้อยรอยเลือดปรากฏขึ้นบนหน้าอันซีดเผือดของเขารูม่านตาเบิกกว้างใบหน้าบ่งบอกว่าไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น เหตุใดพลังวิญญาณของมันถึงบริสุทธิ์ได้ขนาดนี้ แน่นอนลั่วอูเป็นเพียงคนเดียวที่รู้คำตอบสำหรับคำถามนี้เพราะยานี้ถูกสังเคราะห์ในไหปีศาจ พลังวิญญาณผสมผสานเข้ากับเส้นเลือดอย่างรวดเร็วเขารู้สึกอบอุ่นไปทั่วร่างกายเช่น ดวงอาทิตย์ที่อบอุ่นในฤดูหนาวที่คอยทำให้ผู้คนสบายและรู้สึกปลอดภัย เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย มันเป็นของที่คุ้มค่ากับการทำงานหนักยาว3 วัน นี่ไม่ใช่แค่ระดับ3ท่านอาจารย์หลินโพล่งออกมาแต่ไม่นานเขาก็สงบลง ไม่สิมันควรเป็นระดับ3มันยังคงไปไม่ถึงยาระดับ4ใช่มันเป็นแค่ระดับ3เท่านั้นลั่วอูพูดพร้อมกับยิ้ม ผู้คนรอบตัวไม่เชื่อหูของพวกเขาว่าท่านอาจารย์หลินพูดอะไรออกมา จะอย่างไรก็ยังคงมีช่องว่างระหว่างตัวยานี้กับยาระดับ4ทุกคนไม่ใช่คนโง่และความหมายของสิ่งได้ยินก็สามารถเข้าใจได้โดยง่าย ปฏิกิริยาของท่านอาจารย์หลินแสดงให้เห็นว่ายานี้ใกล้เคียงกับยาระดับ4เจ้ารู้ไหมว่าแม้ว่าจะเป็นยาระดับ4ที่ถูกเรียกว่าขยะพวกมันก็ผ่านเกณฑ์ของยาวิญญาณระดับกลางไปไกลแล้ว และผลของมันก็ยังห่างไกลจากยาระดับ3อยู่มาก ด้วยคุณภาพนี้คงไม่มีใครบอกว่าเจ้าหลอกลวงผู้คนได้ถึงเม็ดยานี้อาจจะอยู่แค่ในระดับปฐพีและไม่ได้อยู่ในระดับตำนาน แต่ผลของมันที่ใกล้เคียงระดับ4นั่นสามารถอธิบายได้เพียงอย่างเดียว สายตาของท่านอาจารย์หลินเปลี่ยนไปยานี้ได้บทอัดยาก้าวข้ามยาระดับ3ไปแล้ว เป็นที่น่าชื่นชมจริงๆใครเป็นคนกลั่นยารวบรวมพลังวิญญาณเม็ดนี้กันท่านอาจารย์หลินถาม ลั่วอูพูดอย่างใจเย็นมันเป็นยารวบรวมพลังวิญญาณที่ข้าบังเอิญได้มา อันที่จริงลั่วอูไม่มีความรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เขาเพิ่งรู้ว่าผลของยารวบรวมพลังวิญญาณเม็ดนั้นดีมากถึงขั้นที่เร็วกว่ายาระดับ 4 คุณภาพของยาวิญญาณจากไหปีศาจนั้นเชื่อถือได้ หลังจากได้ยินสิ่งนี้ ท่านอาจารย์หลิน ก็รู้สึกผิดหวังเขาคิดว่ามีนักเล่นแร่แปรธาตุที่ยิ่งใหญ่คนใหม่ปรากฏขึ้นในพื้นที่หวงชาน่าเสียดาย แต่ไม่ช้าเขาก็ฟื้นฟูจิตใจของเขากลับมาได้ เจ้าขายสูตรให้ข้าได้ไหมข้าให้แสนหินวิญญาณเลย ราคาทำให้ทุกคนในที่นั้นตกใจมาก ข้าขอโทษแต่ข้าทำไม่ได้ ลั่วอู่ยิ้มให้ ท่านเป็นหัวหน้านักเล่นแร่แปรธาตุของศาลาไปเป่า เราจึงเป็นคู่แข่งกัน ท่านอาจารย์หลินกล่าวในทันใดว่า ใช่เราคือคู่แข่งกัน ขณะมองดูลั่วอู่หัวเราะหัวใจของเขาเหมือนกำลังมีเลือดไหลออกมา หินวิญญาณราคา100,000แน่นอนว่ามันเป็นราคาที่สูงในการซื้อสูตรยาระดับ 3 ท่านอาจารย์หลินมีความคิดที่จะศึกษายารวบรวมพลังวิญญาณ ดังนั้นเขาจึงยินดีจ่ายในราคาที่สูงมิฉะนั้นมันคงคุ้มค่าเงินมากนัก แต่ข้าจะหาสูตรของยารวมพลังวิญญาณเม็ดนี้ได้อีกที่ไหนกันลั่วอู่คิดในใจแล้ว ได้แต่ยิ้มอย่างขมขื่น หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งท่านอาจารย์หลินก็พูดขึ้นช้าๆ มันเป็นความจริงที่ว่าข้ามแองแคปกินไปและระดับของข้าไม่เพียงพอที่จะสามารถประเมินยารวบรวมพลังวิญญาณเม็ดนี้ มันต้องสมควรได้รับราคาตามนี้แน่นอน เมื่อลั่วอู่ได้ยินเขาก็ตกใจ มันน่าชื่นชม เพราะอีกฝ่ายยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองและเลือกที่จะแก้ไขมันให้ถูกต้อง ดูเหมือนว่าข้าต้องกลับไปศึกษาและพัฒนาตนเองได้แล้ว หลังจากที่ข้าได้ลองทานยาตัวนี้ ท่านอาจารย์หลินทิ้ง100หินวิญญาณเอาไว้บนโต๊ะและเดินออกจากศาลาไปอยู่ จากนั้นสัตว์วิญญาณเปลวไฟขนาดเย็นกลับเป็นเม็ดเล็กๆไปเกาะที่ไหล่ของท่านอาจารย์หลินอีกครั้ง ขอบคุณสำหรับการอุดหนุน ลั่วอู่พูดพร้อมรอยยิ้ม เจ้าของร้านคนเก่าและคนอื่นๆในศาลาไปอยู่รู้สึกโล่งใจ ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าแรงกดดันจากท่านอาจารย์หลินมันจะมากเกินไปสำหรับพวกเขา ขณะเดียวกันคนที่อยู่ข้างนอกต่างก็ตกตะลึง ขณะท่านอาจารย์หลินยังยอมรับในคุณภาพของยารวบรวมพลังวิญญาณเม็ดนี้ ยาระดับ3ที่ใกล้เคียงกับระดับ4แม้ว่าราคาจะเป็น12หินวิญญาณแต่มันก็ดูไม่แพงเลย แค่ลั่วอูไอ2-3 ครั้ง ขอโทษนะพวกเจ้ากำลังทำอะไรที่หน้าศาลาไปอยู่ของข้า พวกเจ้าอยู่ที่นี่เพราะต้องการซื้อยาหรือเปล่า ทุกคนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นก็เริ่มเปิดฉาก ข้าต้องการซื้อ ข้าเอา1เม็ด ข้าด้วย จากนั้นฝูงคนก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ ด้วยคนจำนวนมหาศาลที่หน้าศาลาไปอยู่ ลั่วอูมองไปที่ประตูร้าน ดูเหมือนว่าคงถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องขยายร้าน ไม่อย่างนั้นประตูนี้คงจะรับไม่ไหว ทางด้านท่านอาจารย์หลินที่กลับไปยังศาลาไปเป่า ข้ากลับมาแล้ว ท่านอาจารย์หลินพูดอย่างคล่องแคล่ว เฉินจิงผู้เป็นเจ้าของศาลาไปเป่ากล่าวต้อนรับด้วยรอยยิ้ม ยาใหม่ของศาลาไปอยู่หลับเป็นยังไงบ้าง มันยอดเยี่ยม เฉินจิงรู้สึกประหลาดใจ ท่านอาจารย์หลินแทบไม่เคยจะใช้คำชมแบบนี้มาก่อน ดูเหมือนว่ามันคงจะดีมากจริงๆศาลาไปอยู่แห่งนี้ทำให้เขาต้องประหลาดใจอีกครั้ง ข้าไม่เข้าใจเจ้าดูไม่กังวลเลยแม้แต่น้อยนอกจากนี้เจ้ายังขอให้ข้าไปทดสอบยาให้ด้วย ถ้ายาทำงานได้ดี มันก็เท่ากับว่าเจ้าไปสร้างแรงผลักดันให้พวกเขาทำแบบนี้ทำไม ท่านอาจารย์หลินไม่เข้าใจ เฉินจิงเอ็นกายลงบนเก้าอี้ไม้ เราไม่สามารถแข่งขันกับหอคอยหงชาได้แน่ๆในเรื่องของยาวิญญาณสู้ช่วยศาลาไปอยู่ให้ไปตีกันกับหอคอยหงชายังจะดีเสียกว่า ทีมหงชานั้นยึดครองพื้นที่มานานมากเกินไปแล้ว และบางคนที่อยู่เบื้องหลังศาลาไปเปาก็ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป